หัวข้อ Design Thinking นะครับเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ได้เข้ามาอบรมในโครงการ Change คูณสองครั้งนี้นะครับ ก็จะช่วยให้พวกเขาได้ทราบถึงศักยภาพที่เขามีอยู่และถูกซ่อนไว้พัฒนาธุรกิจใหม่ๆนะครับที่ทำให้ธุรกิจของเขานะครับมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
Design Thinking ว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาเชิงการออกแบบ เราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับปัญหาเสียก่อน เราจำเป็นจะต้องระบุปัญหาให้ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การระดมแนวคิดเพื่อสร้างต้นแบบ ยกตัวอย่างเช่น แผนธุรกิจ การตลาด แผนประชาสัมพันธ์
บริการ
หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ ความพิเศษของแนวคิดนี้ว่าด้วยการกลับไปทำซ้ำครับ เพราะว่าระหว่างทางที่เราทำการทดลองทดสอบใช้แล้ว เราพบว่ามีข้อขาดตกบกพร่องอย่างไร และสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก เราก็กลับไปสู่ขั้นตอนใดก็ได้ครับ ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น
สำหรับประสบการณ์ที่ได้เป็นที่ปรึกษาในโครงการนี้นะคะ ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยนะคะ ที่ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยจะได้เป็นที่ปรึกษานะคะ ระหว่างผู้ประกอบการกับนักสร้างสรรค์ รอคอยว่าเอ๊ะนวัตกรรมที่ที่ว่าเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ตื่นเต้นกับโครงการนี้มากๆเลยค่ะ
ในเชิงของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับธุรกิจของผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ในโครงการนี้นะครับตอบได้เลยว่ามี potential สูงมากนะครับเพราะรูปแบบของแผนธุรกิจหรือว่า business model เนี่ยทุกคู่ในโครงการนี้เราเน้นถึงความยั่งยืนในแผนธุรกิจนะครับผสมผสานกับ element สำคัญสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรี แฟชั่น การบริการ การพัฒนาและสนับสนุนชุมชนของแต่ละคู่นะครับและที่สำคัญไม่ว่ากันนั้นครับคือ passion และใจที่รักในสิ่งที่แต่ละคู่ทำครับที่จะเป็นหัวใจที่ให้ธุรกิจเนี่ยยังอยู่รอดไม่ว่าจะตกในสถานการณ์ใดก็ตามครับ
ความน่าตื่นเต้นตื่นตัวของแผนธุรกิจที่ไม่เหมือนใครที่เกิดจากโครงการนี้นะคะ จะเป็นแรงกระตุ้นเศรษฐกิจ และขับเคลื่อนภาคธุรกิจอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้ก้าวไกลจากท้องถิ่น สู่ระดับประเทศและต่อยอดไปไกลได้ถึงตลาดโลกเลยค่ะ
โควิดทำให้เราเห็นว่าวิกฤตที่เรารับมือไม่ทันส่งผลต่อธุรกิจมากมายที่ต้องปิดตัวลงสำคัญคือเราต้องคิดให้ไวปรับตัวให้ทัน สุดท้ายหาให้เจอว่าผู้บริโภคต้องการอะไร อะไรที่ตอบโจทย์ในวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานนี้
การวางแผนธุรกิจที่ดีคือการที่จะสร้างเส้นทางไปถึงเป้าหมายร่วมกันค่ะ Begin with the end in mind ตั้งเป้าให้ดีค่ะ จับมือกันใช้ความสร้างสรรค์มาประกอบการทำธุรกิจค่ะ แล้วทั้งผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ก็จะเดินไปถึงเป้าหมายร่วมกันค่ะ